สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการเรื่องราวจากเรา วันนี้นะคะ ดิฉันเป็นพิธีกรนะคะสวัสดีค่ะ ชื่อเอื้อยนะคะ ซึ่งวันนี้เป็น EP ที่ 13 แล้วค่ะ เป็น EP ที่เราจะมารวบรวมความรู้สึกจากที่เราทำมาทั้ง 12 EP แล้ววันนี้เรามีเพื่อนมาพูดคุยกับเรานะคะ ก็คือคุณสายค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ สายเองค่ะ
นะคะ แล้วก็ EP นี้เป็น EP 13 แล้ว เราก็จะมาสรุปรวมย่อ 12 EP ที่ผ่านมานะคะ ในการเราทำพอดแคสต์เราได้อะไรบ้างนะคะ คุณสายเริ่มที่คุณสายเลยค่ะ
ก็ตั้งแต่ EP 1 จนถึง EP 12 นะคะ ณ ตอนนี้เราได้ความรู้มากมายและหลากหลายมากๆเลยค่ะ รวมถึงวิธีการใช้ภาษาในการสื่อสาร การโน้มน้าวจิตใจ และเทคนิคต่างๆ ที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อีกด้วยเช่นกัน เพราะว่าการทำพอดแคสต์นั้นมันต้องมีความรู้และเป็นข้อเท็จจริงในการพูด หรือเล่าเรื่อง รวมถึงการใช้โปรแกรมตัดต่อและเทคนิคใหม่ๆ ที่ไม่เคยรู้และได้รู้เช่นกัน รวมถึงการคิดและวิเคราะห์ว่าจะทำยังไงให้ผู้ชมผู้ฟังเข้าใจและคล้อยตามในสิ่งที่เราพูด เพราะมันมีหลากหลายรูปแบบ พูดเพื่อให้ได้ประโยชน์ ให้ได้ความรู้ ข้อคิด และยังเป็นประโยชน์ต่อผู้ชมผู้ฟังเพื่อนำไปต่อยอดได้อีกด้วย รวมถึงการวางแผน ต้องมีการประชุมขั้นตอนในการทำงานตั้งแต่แรก และหาบทสรุปที่ลงตัวและเป็นกลางมากที่สุด เพื่อที่จะนำมาเสนอให้ผู้ชมผู้ฟังได้รับชมเช่นกัน และต้องเป็นเรื่องที่น่าสนใจและเป็นประเด็นในปัจจุบัน เพื่อดึงดูดและให้ความสนใจเป็นอย่างมาก เราให้ความใส่ใจรายละเอียดในการทำเป็นอย่างมาก ทุกๆขบวนการทำ การคิด ล้วนทำด้วยใจจริง เพื่อที่จะให้ความรู้แก่ผู้ชมผู้ฟังได้มากที่สุดค่ะ
ค่ะในจากการที่เราทำพอดแคสต์นะคะ ก็คือของเราในจากเริ่มทำจริงๆ คือพวกเราก็เริ่มพูดคุยกันอย่างแรกนะคะ ในการทำพอดแคสต์จริงๆ เราต้องเริ่มการประชุมพูดคุยกันในการเลือกหัวข้อคอนเซปต์รายการ แล้วก็ชื่อเรื่องชื่อรายการชื่อช่องค่ะ ซึ่งในกลุ่มเราก็จะมีการแบ่งหน้าที่หลากหลายนะคะ จะมีคุณซีน่าก็จะเป็นตัดต่อเสียง คุณสายก็จะเป็นฝั่งสคริปต์แล้วก็ฝั่ง BG กับเอื้อก็จะเป็นพิธีกรกับสคริปต์ส่วนใหญ่ค่ะ แล้วก็อาจจะมีเพื่อนในกลุ่มที่เป็นแขกรับเชิญมาให้พูดคุยในเรื่องหรือหัวข้อต่างๆที่เรานำเสนอมาค่ะ
อย่างเช่น คุณเปเล่เอง สำหรับเราแล้วคุณเปเล่เป็นคนที่เล่าเรื่องได้ดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นแต่ละ EP แต่ละ EP ก็จะมีการเล่าเรื่องที่แตกต่างกันออกไป และก็มีหน้าที่ที่ แตกต่างกันออกไปเช่นกัน
ใช่ และแต่หัวข้อก็จะมีเราก็จะมีการเลือกหัวข้อกับผู้รับแขกรับเชิญในการให้เข้ากันเนาะอย่างคุณเปเล่เขาทำงานเป็นช่างผมก็เอาไปเลือกแบบทำงานในวัยเรียนหรือคุณเปเล่สายมูก็สายมูอย่างคุณผักกาดก็เป็นทำงานก็จะเป็นหัวข้อเดียวกับคุณเปเล่ก็จะเป็นการทำงานในวัยเรียน นะคะ ยิ่ง ในการทำงานจริงๆเราจะมีการทำงานเป็นขั้นตอนนะคะอย่างแรกเลยนะคะเราต้องเลือกหัวข้อในการทำ EP นั้นในการเลือกหัวข้อเสร็จปุ๊บเราก็จะทำสคริปต์ร่างแล้วก็เลือก แขกรับเชิญกับพิธีกรที่จะมาควบคู่กันนะคะเพื่อเป็นงานที่คู่กันค่ะ แล้วก็เมื่อเราทำเสร็จหรือเนี่ยก็จะมีการนัดในการอัดเสียงต่างๆอาจจะมีการอัดหลายเทคพออัดเสร็จแล้วเราก็ต้องส่งไปให้ฝ่ายตัดต่ออย่างคุณจีน่าในการตัดต่อตัดคำอาจจะมีคำหยาบคายคำ สะทบอะไรต่างๆค่ะเพื่อให้รายการน่าฟังและไม่มีคำหยาบ
มันอาจจะมีคำแสลงคำสบถบ้าง เพราะว่าในการเล่าเรื่องของแต่ละคนก็ตามอ่ะเราเชื่อว่า ทุกๆคนอ่ะล้วนพูดออกมาจากใจทั้งหมด
ใช
มั่นอาจจะมีอารมณ์เข้ามาอินใช
ใช่มีการหลุดมีอะไรอย่างงี้บ้าง
่
นะคะในการทำพอดแคสต์ก็จะมีหลายๆขั้นตอนในการ save เนาะในการ save หลายๆอย่าง พอเราทำเสร็จแล้วเราก็ต้องมาให้อย่างคุณจีน่าตัดเสร็จปุ๊บเราก็ต้องส่งให้เพื่อนในการดูในการตรวจสอบใน ไม่ว่าจะเรื่องเสียงหรือเรื่องต่างๆแล้วค่อยเอาไป on air หรือลง YouTube ค่ะอันนี้จะเป็นขั้นตอนทั่วๆไปในการทำงานเลยค่ะก็จะมีการเขียนสคริปต์อัด ตัด แล้วก็ตรวจสอบค่ะแล้วค่อย on air ได้สามารถทำกับงานสื่อต่างๆได้เลยค่ะต้องมีหลายขั้นตอน
และก็ยังมีอีกอย่างที่ก็คือในการพูดหรือเล่าเรื่อง อย่างหนึ่งที่เราต้องระวังคือในเรื่องลิขสิทธิ์
ใช่
การเล่าเรื่องเราควรพูดให้เป็นประเด็นใหม่และที่น่าสนใจ มันอาจจะมีหลายๆเหตุการณ์ที่เราเล่าเรื่องไปแล้วมันซ้ำแล้วอาจไปติดลิขสิทธิ์กับหลายๆทางที่อาจจะเป็นเรื่องเดียวกัน เพราะงั้น ตรงนี้เราก็ต้องเซฟเช่นกัน
ใช่
เพื่อ มันจะได้เป็นความรู้ให้แก่ใครหลายๆคนว่า การทำนะตรงนี้นะ เราต้องมีความคิดที่เป็นความคิด กลางให้ได้มากที่สุด
แล้วเนี่ยพอคุณสายพูดถึงเรื่องลิขสิทธิ์แล้วในเรื่องลิขสิทธิ์นั้นต้องระวังมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสียงเพลงที่เปิดคลอภาพปก ภาพช่องหรือต่างๆหรือไม่จะเป็นชื่อช่องหรืออะไรก็ได้ชื่อรายการก็ได้ก็ขอให้เลี่ยงหรือระวังในการใช้ชื่อซ้ำนะคะมันเป็นรายการเนาะเรื่องลิขสิทธิ์เป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยนะคะแล้วก็จุดเริ่มต้นที่เรามาทำช่องนี้นะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับรายวิชาอาจารย์ให้เริ่มทำในการทำพอดแคสต์เนาะคุณสายมีอะไรจะพูดอีกไหมคะ
ก็จริงๆก็ อยากขอบคุณอาจารย์ที่ชี้แนะ และก็ให้คำปรึกษามาโดยตลอดค่ะ เพราะว่าในการเริ่มต้นเราเชื่อว่าการเริ่มต้นของทุกๆคนน่ะมันต้องมีการล้มและก็ผิดพลาดอยู่เสมอ แต่ว่าพอมีอาจารย์ที่คอยแนะนำให้คำปรึกษามาตลอดนะทุกๆ EP เรารู้สึกได้เลยว่ามันค่อยๆดีขึ้นและพัฒนาเป็นอย่างมาก
ใช
รวม่ถึงตัวอาจารย์เองก็รับรู้ได้ว่าแต่ละ EP ของพวกเรานั้นมีการเปลี่ยนแปลงยังรวมถึงการคิดวิเคราะห์อีกด้วยว่ามันสอดคล้องและให้ความรู้ยังไงกับผู้ชมผู้ฟัง
แล้วก็อยากจะขอบคุณนะคะ ผู้ฟังทุกคนที่ฟังตั้งแต่ EP 1 จนมาถึง EP นี้นะคะ ว่าขอบคุณมากๆที่มาฟังเรื่องราวของเด็กน้อยในมหาลัย
มหาลัย
แล้วก็เรื่องบางเรื่องอาจจะแบบใช้ได้จริงบ้าง ใช้ไม่ได้จริงบ้างเพราะว่ามันเป็นความคิดส่วนบุคคลนะคะ
ใช่จริงบ้าง ใช
ก็อยาก่ให้ทุกคนติดตามแล้วก็ support พวกเราไปเรื่อยๆค่ะ ใครสนใจเป็นสปอนเซอร์นะคะ ติดต่อได้เลยค่ะ เพราะว่าถ้ามีสปอนเซอร์นะคะทำอีกแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ แล้วก็ถ้าอยากติดตามเรื่องราวชีวิตมหาลัยของพวกเราต่อนะคะ สามารถกดติดตามได้เลยนะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ ติดตามคลิปใหม่ๆจากพวกเราได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย